จีบก่อนได้นะครับ แค่คุณไม่คิดจะมาหลอกยอกยอกอย่านะครับ ผมกลัวความรักจะตาย จีบก่อนได้นะครับ รู้ไหมผมรอคุณตั้งนานบอกบอกบอกเลยครับ ผมเกินคุณแทบละลาย สวัสดีครับ ผมBEN BUNYAPOLนะครับ จีบก่อนได้นะครับ แค่คุณไม่คิดจะมาหลอกยอกยอกอย่านะครับ ผมว่าผมเป็น introvert ไลฟ์สไตล์ของผมก็ส่วนใหญ่จะชอบอยู่ที่เงียบๆ ผมว่าสำหรับผมการอยู่ที่เงียบๆมันเป็นการแบบเติมพลังให้กับตัวเอง ตื่นเต้นเลยครับ โดยเฉพาะมันต้องมีท่าเต้นด้วย ส่วนตัวรู้สึกว่าเต้นไม่เก่ง กลับบ้านไปแล้วก็ต้องโอ๊ยไปซ้อมไปซ้อมไปซ้อม ซึ่งวันแรกพอแบบเจอการเต้นจริงๆไป โอ้โหแบบไหวไหมเนี่ย ไปออกอีเวนต์เราต้องไปร้องบนเวทีอะไรแบบนี้ครับ ก็เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งครับ ที่ผมชอบส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่มีแบบ groove สนุกสนุกลื่นๆแบบ smooth แบบ R&B บางทีก็จะเป็นแบบเกาหลีแบบชิลๆอะไรแบบนี้ครับ ก็ถ้ามีโอกาสจริงๆก็อยากเป็นแบบเพลงช้า เพลงเนี้ยครับ คนที่แต่งคือพี่กอล์ฟโปสการ์ดซึ่งแต่งมาหลายเพลงมาก พี่เขาเป็นคนแต่งให้แล้วก็เราได้มีโอกาสไปนั่งคุยกัน แล้วจริงๆ พี่เขาก็ไม่ได้ถามผมเรื่องเพลงอะไรขนาดนั้น จริง ๆ เขาแบบถามเรื่องแบบประสบการณ์ชีวิตหรือความคิดเราอะไรแบบเนี้ยมันเลยออกมาเป็นเพลงนี้ ตอนแรกผมไม่รู้ว่าแบบเจอคนแต่งเพลงเราต้องทำยังไงต้องเตรียมอะไรไปบ้างด้วยความที่ปกติก็แบบเล่นดนตรีอยู่แล้ว ก็เลยอยู่บ้านลองแบบเฮ้ยพี่แมน อันนี้คือโปรดิวเซอร์ของ projext52 ผมก็ขอคอร์ดหน่อยได้ไหมครับ ผมไปลองดีดๆแล้วลองร้องทำนองขึ้นมาเองแล้วถึงวันที่เจอพี่คนแต่งผมก็พี่ครับอันนี้เปิดฟังดูนะครับ อันนี้ผมร้องเอง จริง ๆ มันมีไฟล์อีกอันหนึ่งที่เขามีเมโลดี้เรียงไว้แล้ว แล้วผมก็แบบจริง ๆ มันไม่จำเป็นเลยนี่หว่า <laughs> ผมนั่งทำทั้งคืนแบบโอเคโอเค ผมว่าคำนี้น่าจะได้ทำนองนี้ได้แน่นอนไปถึงพี่เขาอ๋ออ๋อไม่เป็นไร มันก็ใช้เป็นแบบเหมือนแบบสามารถเอาไปพัฒนาต่อได้อันนี้ ผมจะบอกว่าถ้าเต้นไม่ยากก็ไม่ได้ เพราะผมก็มองว่ามันก็ยากเหมือนกัน แต่คือผมว่ามองว่าแบบจังหวะมันก็สนุกมันก็แบบด้วยความที่ท่าเต้นมันก็มันก็น่ารัก ผมว่ามันก็น่าจะแบบโยกโยกกันไปได้ไม่ยากอะมันแบบฟังไปแล้วมันก็ปุ๊บก่อนได้นะครับอะไรแบบนี้ เป็นพี่จัดกับพี่กอฟเขาก็แบบเสนอ brainstorm ไอเดียกันนะครับเราด้วยความที่แบบในท่อนฮุกมันก็เป็นแบบจีบก่อนได้นะครับอะไรแบบเนี้ยครับเขาก็พยายามหาอะไร catchy ก็เลยเป็นจีบก่อนได้นะเลย ภาษาอังกฤษก็เป็น let's flirt นะครับ บอกเลยว่าจริงๆวันนั้นแบบมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมาก เช่น คืนก่อนหน้านั้นผมตื่นเต้นนอนไม่หลับ ผมนอน5 ทุ่มก็หลับตาปุ๊บตื่นขึ้นมารู้สึกโอ้ยเช้าแล้วใช่ไหมกดนาฬิกาเที่ยงคืนประเด็นคือตื่นแล้วรู้สึกตื่นแล้วแต่ว่าเขานัด6 โมงผมเลยโอเคโอเคหลับอีกทีตื่นขึ้นมาเฮ้ยตี 5ชัวร์เที่ยงคืน20ไม่ก็ตี 1ผมก็แบบเอาไงดีวะแล้วมันตื่นมากผมเลยแบบไม่นอนแล้วครับโต้รุ่งเลยครับแล้วก็พยายามจำท่าอะไรแล้วก็ไปถึงก็เลยใช้เครื่องดื่มชูกำลังช่วยแล้วก็ตอนไปถึงจริงๆวันนั้นก็สนุกแล้วก็ดีเกินคาดเพราะว่าแบบ energy นอน1 ชั่วโมงไม่รู้มาจากไหน พี่ก๊อฟใจดีมากครับตอนแรกคิดว่าจะดุ <laughs> เห็นแบบเงียบๆแต่จริงๆพี่เขาเป็นคนน่ารักแล้วใจดีมากทำงานกับพี่เขาเหมือนแบบชิลมากดูเป็นกันเองสุดๆเหมือนพี่เขาก็ถามประสบการณ์ถามไปเรื่อยแบบไม่ได้จริงจังแล้วแบบตอนแรกเขาเห็นว่าเราเกรงแบบด้วยความที่เราแบบเฮ้ยเหมือนเตรียมพร้อมมากเตรียมแบบมาเขาแบบโอ้นี่ดูเกรงมากดูแบบเตรียมพี่ครับฟังดูไหมครับที่ผมร้องมาเขาก็บอกว่าก็อาจจะมีส่วนในการใช้หรืออาจจะไม่ได้ใช้แต่ว่ามันก็เป็นแบบแนวทางให้เขารู้ว่าเราอาจจะเป็นประมาณไหนแล้วเขาว่าไปพัฒนาต่อได้ก็จริงๆพี่เขาเป็นคนน่ารักแล้วแบบใจดีมากแล้วเขาก็คุยเล่นเยอะด้วยครับ ก็สถานการณ์ที่เราอาจจะแบบชอบเขาแต่เราแบบทำอะไรไม่ถูกเลยเอาไงเราจะเข้ายังไงดีวะเราจะเข้าหาไงดีวะจีบผมก่อนก็ได้นะผมอาจจะแบบไม่กล้าแบบเอ้ยยังไง น่ารักมากน่ารักมากครับมากมาก มากครับ ไม่แน่ใจว่ารู้ไหมก็ผมเป็นคนบางทีจะใส่ใจความรู้สึกคนอื่น อาจจะแบบซื้ออะไรไปให้อะไรแบบนี้แล้วอาจจะแบบให้เฉยๆติดมือมาแบบนี้ ปกติก็คงทำแบบท่าน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้แหละอะไรแบบนี้ครับ ใช่ก็ทำอะไรแบบนี้ ผมว่าจะมีโอกาสนั้นเพราะผมว่าผมก็ชอบเล่นไปร้องไปเหมือนกันครับไม่มีท่าเต้นเพราะเราต้องกดเปียโน ยกเว้นเราจะเก่งมากแล้วแบบอันนึงเต้นไปอันนึงก็เล่นไปแหละอันนั้นจะเก่งเกินใช่ ก็อยากมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแต่ผมมองว่าในตอนนี้คงยังไม่พร้อมคงต้องการประสบการณ์ผมคงต้องฝึกอะไรมากกว่านี้ผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่แนวแบบเต้นอาจจะเป็นแบบเป็นวงอะไรแบบเนี้ยครับแล้วผมก็อาจจะแบบหัดเล่นบ้างกีตาร์ไม่ก็ร้องบ้างไม่ก็แบบเล่นเปียโนแล้วก็ร้องอะไรแบบเนี้ยครับ ครับผมก็ช่วงนี้ผลงานที่กำลังจะมีก็คือเป็น cover เพลงที่ได้อัดไปเรียบร้อยแล้วครับก็น่าจะทยอยปล่อยมาครับเพื่อให้มันควบคู่ไปกับตัวเพลงนะครับ จริงๆถ้าเกิดมีงานแสดงก็จะรับควบคู่ไปด้วยครับแต่ก็ผมก็ชอบพวกด้านดนตรีผมก็ plan ว่าจะพัฒนาแบบ skill ต่างๆไปต่อครับที่เล่นเป็นตอนนี้ก็มีกีตาร์กับเปียโนครับ จริงๆก็อยากทำเพลงเอง อันนี้คือสิ่งที่อยากทำ ก็คือหมายถึงแบบ feel แบบ The Toy หรืออะไรแบบนี้ที่เขาแบบทำเองหมดเลย สามารถไปฟังเพลงได้ทุก streaming platform เลยนะครับ แล้วก็สามารถไปดู MV ได้ที่ YouTube projext52 แล้วก็อย่าลืมไปเล่น Challenge กันนะครับ สามารถหาได้เลย #จีบก่อนได้นะ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ ผมก็อาจจะเป็นคนขี้เขินขี้อาย เข้าหาคนไม่ค่อยเป็น แต่ก็จีบผมก่อนได้นะ
Come on, baby.